คลิปนี้เอาฮานะคะ โลกสวยเชิญ เห็นไหมเห็นสายไหม ตังต้องหยบไป
กูพยายามเอาออกมาแม่งเวลามาเล่นกูก็มาเลื่อนของกู
แม่ไม่ใช่ว่าเล่นไม่ได้อ่ะ
จุยสัตว์เลย
แม่ อ้าย แม่ หน้าลุกเรียวนะแม่อย่าตีหน้าลุกนะ
หนูเลียว
เนี่ย
หีกูเลียวกว่าถ้าลองกูไปทำนะกูสวยกว่าพวกมึง
ตรงเนี้ย โอเค เนี่ยแม่เวลาแม่เปิดตังตรงเนี้ยเนี่ย
เฮีย มึงโถ่ดอกเฮ้ย
มันไปโดนสายคอมพิวเตอร์แม่ รู้ฉีดโบท็อกมา
โบหีโบแตกเขาไม่พวกมึงไปทำหรอกเขาให้กูทำแต่กูไม่ไปเอง
แกล้งแม่ค่ะเพื่อน แม่ดูนี่เลยแม่
เฮ้ยโอ้ย
นี่ รักแม่นะคะรักแม่กอดแม่เลยก่อน
จัดนะ
เพื่อนๆอย่าลืมรักแม่พี่นุกรักนะแม่ โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆค่ะ